เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension รถสวยสภาพดี พร้อมใช้ได้เลยครับ สวยสะอาดคลีนทั้งคันครับ สีสันเดิมบาง บอดี้ดี เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เครื่องเบนซิน เดินทางไกลได้สบายครับ ช่วงล่างแน่นเล่มครบ ภายในอย่างสภาพดีสะอาดครับเบาะหนังฟูๆเลย ไม่ขาดไม่แฟบ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง สีสันสวยครับ กับราคาเพียง 65,800 บาทเท่านั้นครับ ไปขับเที่ยวขับใช้งานกันคุ้มค่าแน่นอน เล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่โคราชครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ